อยู่กันในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตครับมาดูเรื่องของการกำหนดแก้ไขปัญหาแนวทางนะครับในการควบคุมและก็การจัดระเบียบสำหรับรถจักรยานยนต์ให้เช่าในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตครับ จากกรณีที่ได้มีกลุ่มชาวต่างชาติจำนวนมากนะครับเช่ารถจักรยานยนต์เพื่อใช้ในการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตและเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งส่งผลกระทบด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดนะครับเนื่องจากว่าในช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตมากขึ้นและนักท่องเที่ยวก็ได้มีการเช่ารถจักรยานยนต์เพื่อใช้ขับขี่ท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆนะครับเนื่องจากว่าไม่มีชำนาญในการใช้เส้นทางเสี่ยงต่อการให้เกิดอุบัติเหตุครับต้องมีการวางมาตรการและก็การลดป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นล่าสุดในเรื่องนี้ครับนายอานุภาพรอดขวัญยอดระบำนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้หารือปรึกษาร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการกำหนดแนวทางการควบคุมและการจัดระเบียบรถจักรยานยนต์ให้เช่าในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตและก็ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและถูกต้องตามกฎหมายและการควบคุมการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่มีการเช่ารถต้องมีใบขับขี่โดยปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดครับ
โดยในเบื้องต้นนะคะที่ประชุมก็ได้มีการนำเสนอขอให้ผู้ใช้บริการรถเช่า จะต้องดำเนินการจัดทำสัญญาเช่ารถให้มีความชัดเจนและถูกต้อง และควรจะมีอย่างน้อย สาม ภาษาค่ะ คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน เพื่อให้ผู้ใช้บริการและผู้เช่ารถมีความเข้าใจตรงกัน และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการให้เช่ารถบริการ รถทุกคันที่ให้เช่าจะต้องมีประกันภัยพรบหรือว่าพรบรถยนต์และพรบรถจักรยานยนต์นั่นเองค่ะ เพื่อให้รถทุกคันนะคะมีประกันคุ้มครองเมื่อเกิดอุบัติเหตุที่ส่งผลให้เกิดผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิตค่ะ